สวัสดีครับทุกคน I think I will go นะฮะ EP นี้นะครับ จี๊ดก็จะพาทุกคนเนาะไป 3 จังหวัดชายแดนเผอิญว่าเรามีธุระจะต้องไปทำนะครับ ก็จะเป็นปัตตานีกับยะลาเนาะเอาเป็นว่าถ้าผมไปที่ไหนกินอะไรถ่ายได้ผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับทุกคนไป เอาละครับทุกคนนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศการเดินทางคร่าวๆนะครับ ก็เก็บมาฝากเพื่อนๆกันนะครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาในส่วนของจังหวัดยะลาแล้วนะครับทุกคน ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าสถานีรถไฟนะครับทุกคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะ ก็จะเป็นตึกสีที่มันเหมือนสีลูกกวาดนะ ใครมาก็เห็นเขาก็มาถ่ายรูปกันนะครับ ผมก็เลยถ่ายเป็นวิดีโอมาให้ทุกคนด้วย
ได้หรือว่า
Ya cu ah.
เนื้อล้วนสอง
เนื้อล้วนสอง
Hmm.
อะไรครับทานได้
Lepas tu
แล้วแล้วซอสอะไรอ่ะ
tiga.
Tiga bagi dua campur sos.
Ah.
อ่า ไข่เจียวหนึ่ง
เจียวจานหนึ่ง
ไข่เจียวจานหนึ่งแล้วก็ข้าวเปล่าสาม
นั่นแหละเจ้าของร้านบางแอซุป เปิดสิบโมงปิดสี่โมงครึ่งอยู่ที่สี่แยกกาญจนาหนึ่ง
อ่า มีมีอะไรบ้างนะ
มีมีซุปเครื่องในงัว
ครับ
ซุปเนื้อข้าวสวย
อืม
ไข่เจียว ยำเครื่องใน ยำเนื้อ แล้วก็เนื้อทอดกระเทียม
อืม โอเค ถ้าใครมายะลาก็แวะมากินได้เลยเนาะ
แวะมากินได้เลยนะฮะ
โอเคได้ มีเบอร์ติดต่อป่ะบัง
เบอร์ติดต่อ 0 8 7 2 9 3 9 9 1 6
อ่าฮะ โอเค ส่วนใหญ่ก็ปิดวันศุกร์เนาะ
ไม่มีปิดฮะ
ไม่ไปปิดนะ
ร้านบางแอซุปนี่เขาไม่ปิด
ดีมาก
เขาจะปิด เขาจะปิดเดือนถือศีลอด
ออกอีดออกบวชโอเค
Buka ke apa?
ใช่
อ่าก็โกสกุโล
อ๋อเปิดสิบโมง
อาโตโกปะเปิดสิบโมงปิดสี่โมงครึ่ง
โอเค โอเค ขอบคุณครับบัง
นี่กระปอ
อะไรนะ
นี่กระปอ
แปลว่า ซุปเนื้อ
อ่า
ใช่ป่ะ
อ่า
ซุปเนื้อ
นี่กระปอซุปเนื้อ
แล้วก็กินกับ
ซุป
ไข่เจียวเนาะ
ไก่ อ่าอร่อยนี่ดูไข่เจียวเลย
อ่า โอเคอ่ะ
อร่อย
กิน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  ไหนลองกินหน่อยเป็นไงรสชาติ
อันนี้มันใส่สามฟองเลยเหรอ
อืมนี่บอกอย่างนี้แล้วกลับเมื่อไหร่วะนี่อ่ะ
พรุ่งนี้
แล้วไปนอนที่ไหน
นอนหาดใหญ่
อ๋อ
หลังจากนั้นนะครับทุกคนเราก็ออกเดินทางไปปัตตานีนะฮะ ก็ขออนุญาตเก็บภาพมาเป็นบางส่วนนะครับ แล้วก็ไปแวะกินสเต๊ะเนื้อนะครับ ก็เก็บภาพมาฝากทุกคนด้วยครับ
ถ่ายคลิป
ไอ้ก็รีบเลย
อร่อยปะมันมันคืออะไรภาษาเขาเรียกว่าอะไร
นะ โนซาเตเขาเรียกว่าอะไรเรียกซาเต
อืม
แต่ก่อนป้าคุณแม่เขาเคยพามากินตอนที่ตลาดอ่ะ ตลาดเก่า
อร่อยกว่าบูดูอีกเนอะ
ที่ยะลาใช่ไหม
อืม
ลืมบูดูไปเลยฮะ
มันเป็นไอเนี่ย มันเป็นเหมือนตลาดเก่าอ่ะ
อืม
มันมีอยู่ร้านหนึ่งตรงตลาดเก่านะสมัย
คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้น ๆ นะครับทุกคนพอดีว่าเรามีธุระต้องไปทำนะฮะเราก็เลยเก็บภาพได้มาเป็นบางส่วนไว้ถ้ามีเรามีโอกาสนะ เรากลับมาอีก เดี๋ยวเราจะมาพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวกันใหม่นะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ดูจนจบคลิปนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยก็ถือว่าหอมปากหอมคอนะครับ ยังไงก็ช่วย Subscribe ให้กับ I think I will go ด้วย แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า.